รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปฟังได้ทุกวัยอ๋ออย่าลืมชวนลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายมาฟังด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ Club Frenchfries พบกับ ดีเจ อัทตี้กันนะครับ วันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันใน Club Frenchfries เป็นตอนที่ชื่อว่า ที่เป็นอยู่เรียกว่ารักหรือผูกพัน สำหรับคำสองคำนี้คงเป็นเส้นบางๆที่แทบจะแยกความหมายกันไม่ออก ทุกวันนี้ที่เราคบกันอยู่เคยลองถามตัวเองบ้างไหมครับ ว่าเป็นความรักหรือความผูกพัน หลายๆคนคงมีคำถามอยู่ในใจว่าถ้าเลิกกันไปแล้ว แล้วเราก็จะพร้อมที่จะไปคบกับคนใหม่ได้ยังไง ในเมื่อเรายังลืมเธอไม่ลง ในเมื่อเรายังมีความผูกพันกันอยู่ หลายคนเหนื่อย แล้วก็รู้สึกเบื่อที่ต้องเริ่มต้นกับใครใหม่ๆ ต้องเริ่มทุกอย่างใหม่ แล้วทุกวันนี้ที่เราคบกันอยู่นั้น มันใช่ความรักหรือเป็นความผูกพัน เพียงเพราะเราคบกันมานาน จริงๆหลายคนคงมีคำถามว่าสองคำนี้แตกต่างกันยังไง ความรักกับความผูกพันมันคืออะไร มันเหมือนกันไหม สำหรับเราความรักและความผูกพันคงไม่เหมือนกันและมันแตกต่างกัน ความรักนะครับเกิดขึ้นได้เสมอทุกเวลาทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ที่ไหนกับใครก็ได้ ความรักคือการให้การทุ่มเท ความรู้สึกดีๆ การทำอะไรสักอย่างเพื่อให้คนที่เรารัก เพื่อให้เขามีความสุข นั่นแหละครับที่เรียกว่าความรัก ความผูกพัน ความผูกพันคืออะไร ความผูกพันคือการที่เราผูกพันใครสักคน ไม่จำเป็นที่เราจะต้องรักเขา มันคือความรู้สึกคิดถึง ช่วงเวลานึงที่เคยเกิดขึ้น ความคิดถึงใครคนหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่ง ที่ไม่ได้พบกัน ไม่ได้พูดคุย นั่นไม่ใช่ความรักครับ แต่มันคือความผูกพัน เราไม่ได้ทำสิ่งใดเพื่อเขา ไม่ต้องการให้เขาสิ่งใด ไม่ต้องการให้เขาทำสิ่งใดตอบกลับมาให้เรา ไม่ได้ห่วงว่าเขาจะไปกับใคร ที่ไหน เมื่อไหร่ เราเพียงแค่คิดถึงเขา คิดถึงความทรงจำดีๆที่เคยทำด้วยกัน มันเป็นความทรงจำและความรู้สึกที่ไม่ใช่ความรัก เพราะเกิดขึ้นได้กับทุกคนครับ กับเพื่อนๆ ญาติพี่น้อง หรือใครก็ตาม แต่สองสิ่งนี้ที่ควรจะอยู่คู่กัน ปัญหาของความรักและความผูกพัน มันอยู่ตรงที่บางคนไม่สามารถแยกได้ว่าความรักและความผูกพันต่างกันตรงไหน ทำให้เกิดความสับสน ความลังเล ถ้าหากวันหนึ่งคุณรักใครสักคนหนึ่ง และมีความผูกพันกับใครคนหนึ่ง คุณจะตอบตัวเองได้หรือเปล่า ว่าคุณจะเลือกใคร หากคุณคิดว่าคนที่คุณผูกพัน และไม่สามารถลืมเขาได้ ก็จงเลือกคนที่หัวใจของคุณต้องการ อย่าใช้คำว่าถูกหรือผิด เพราะมันใช้กับความรักไม่ได้ แต่จงใช้หัวใจของคุณนะครับ หากคุณต้องการค้นหาใครสักคนที่อยู่เคียงข้างคุณตลอดไป จงใช้หัวใจของคุณเลือกคนที่คุณต้องการ วันนี้เรามีเพลงแนะนำกันเข้ามา ไปฟังกันเลยกับเพลงนี้กันเลยครับ
เพลงนี้คุณขอมา
เธอเคยบอกเอาไว้ จะรักกันจนสิ้นลมหายใจ จะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงแต่วันเวลาได้พาเปลี่ยนหัวใจ ให้คำสัญญาต้องถูกลืมไป เหลือเพียงฉันอยู่ตรงนี้ เมื่อชีวิตของเธอเลือกอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ แต่ชีวิตของฉันต้องอยู่ด้วยลมหายใจของเมื่อวาน แต่ก่อนยังไง วันนี้ฉันยังคงเหมือนเดิมไม่มีใครมาเพิ่มเติมทุกอย่างยังคงเหมือนอดีตในวันนั้นและแม้วันนี้เธอนั้นจะไม่รักกันแต่หัวใจฉันคงยังไม่พร้อม ที่จะก้าวเดินต่อไป เมื่อชีวิตของเธอเลือกอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ แต่ชีวิตของฉันต้องอยู่ด้วยลมหายใจของเมื่อวานแต่ก่อนยังไง วันนี้ฉันยังคงเหมือนเดิมไม่มีใครมาเพิ่มเติมทุกอย่างยังคงเหมือนอดีตในวันนั้นและแม้วันนี้ เธอนั้นจะไม่รักกันแต่หัวใจฉันคงยังไม่พร้อม ที่จะก้าวเดินต่อไป แต่ก่อนยังไงวันนี้ฉันยังคงเหมือนเดิมไม่มีใครมาเพิ่มเติม ทุกอย่างยังคงเหมือนอดีตในวันนั้นแต่แม้วันนี้ เธอนั้นจะไม่รักกันแต่หัวใจฉันคงยังไม่พร้อม ที่จะก้าวเดินต่อไป ไม่มีใครมาเพิ่มเติมที่ใจของฉันอยู่กับอดีตในวันนั้นแต่แม้วันนี้ เธอนั้นจะไม่รักกันแต่หัวใจฉันคงยังไม่พร้อม ที่จะก้าวเดินต่อไป
ครับผมและเพลงที่จบลงไปก็เป็นเพลงลมหายใจของเมื่อวานจากลิปตานะครับเป็นเพลงที่ขอกันเข้ามา วันนี้หมดเวลาของอาร์ตี้แล้วพบกันครั้งหน้ากันนะครับเป็นไฟล์ ชื่อตอนครั้งหน้าจะเป็นอะไรต้องติดตามกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงอยากให้ทุกคนดูแลและก็รักษาสุขภาพของตัวเองด้วย วันนี้อาร์ตี้ลาไปก่อนเจอกันนะครับเป็นไฟล์ครั้งหน้าสวัสดีครับ